ความพยายามในการปั้นหุ่นไม่ได้นำมาซึ่งหุ่นปังเสมอไปนะครับ ถ้าเราไปในทางที่ไม่ใช่นะ คือหลายคนนะครับรวมถึงผมในอดีตด้วยนะ ที่มีวินัยและมีความเพียรพยายามในการปั้นหุ่นแบบมากๆนะครับ แต่ก็ไม่สามารถปั้นได้เลยเพราะเราไปผิดทาง เพราะอย่างที่บอกครับว่าทางที่ถูกต้องมันคืออะไร มันจะมีแค่ สาม ข้อเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ทานอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆ โปรตีนต้องทานให้ถึงคาร์โบไฮเดรตกับไขมันก็ต้องทานด้วยแต่ก็แค่ให้อยู่ในเกณฑ์วิตามินแร่ธาตุก็ต้องจัดเต็มให้เขา ส่วนการออกกำลังกายก็จะมีแค่ pattern เดียวครับ นั่นก็คือการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง นี่แหละครับคือทางที่ใช่ที่จะทำให้เราปั้นหุ่นและเห็นหุ่นปังได้ เพียงแต่ก่อนหน้านี้ในอดีตนะครับผมไม่ได้ทำตาม pattern ทั้ง สาม ข้อนี้เลยอะในการคุมอาหารของผมผมก็อาจจะนั่งนับแคลอรี่เป็นบ้าเป็นบอ แต่ผมไม่ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพและสารอาหารเลยทำให้ผมก็มีวัตถุดิบชั้นดีในการเอาไปปั้นหุ่นไม่ได้ เรื่องของการออกกำลังกายบางทีอู้ผมก็นึกว่าแค่ทำ cardio เพื่อลดไขมันมันก็จะเห็นซิกแพคแล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่ หรือแม้กระทั่งการที่เรามาเล่น weight แค่ทำเฉพาะส่วนอุ้ยทำแต่หน้าท้องก็พอเพื่อจะได้เห็นแบบหุ่นดีมีซิกแพคมีร่อง สิบเอ็ด ก็ไม่ถูกเห็นไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกตามสามข้อที่ผมบอกไปเนี่ยคุณพยายามทำให้ตายยังไงคุณก็ไม่เห็นผลลัพธ์หรอกดังนั้นเอาใหม่นะครับ หลงทางเมื่อไหร่กลับมาที่ สาม ข้อที่ผมบอกไปรับรองเลยครับว่าคุณจะปั้นหุ่นได้ และถ้าคุณมีวินัยมากเพียงพอยังไงยังไงคุณก็เห็นผลลัพธ์แน่นอน ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ